เกิดเหตุเครนก่อสร้างทางรถไฟจากโครงการรถไฟความเร็วสูงล่วงใส่ขบวนรถไฟที่กำลังแล่นผ่านโดยเหตุเกิดที่บริเวณบ้านถนนคดหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ความสูงจากพื้นดินประมาณ เก้า เมตร หล่นมาทับขบวนรถไฟดีเซลรางด่วนพิเศษ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ซึ่งกำลังแล่นผ่านสถานีรถไฟสีคิ้ว ทำให้สองตู้โดยสารตกราง และตู้ที่สองมีเพลิงลุกไหม้ความคืบหน้าล่าสุดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ ทางอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพพรหมธรรมสีคิ้ว และฮุกสามสิบเอ็ดโคราช ระดมกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เบื้องต้น เจ็ดสิบ ราย นำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสีคิ้ว โดยมีจำนวน ยี่สิบ รายอาการสาหัส อยู่ระหว่างเตรียมเคลื่อนย้ายนำส่งต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาซึ่งมีแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางและเครื่องมือที่ทันสมัย ส่วนผู้เสียชีวิตพบร่างผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง ราย และยังมีจำนวนหนึ่งถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตอยู่คาตู้โดยสาร จากการสอบสวนทราบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในสัญญา สามถึงสี่ ช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกวด รวมระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร บมจ.อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ผู้รับจ้าง ความคืบหน้าก่อสร้าง เก้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเครนกำลังปฏิบัติหน้าที่เกิดอุบัติเหตุล่วงมาทับขบวนรถไฟ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีนายธีรวัฒน์บุญทวี พนักงานขับรถและนายเอกพลสมสูง ช่างเครื่องทำขบวนรถมี สาม ตู้ นำผู้โดยสารออกจากต้นทางสถานีกรุงเทพ ปลายทางอุบลราชธานี ช่วงใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรถไฟตู้แรกผ่านได้อย่างหวุดหวิด แต่เครนร่วงมาทับตู้ สองถึงสาม ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ขณะที่หนึ่งในผู้โดยสารที่รอดชีวิตมาได้นะครับ เปิดเผยว่าตนเดินทางมาจากดอนเมือง เพื่อมุ่งหน้าไปยังจังหวัดศรีสะเกษระหว่างทางตนนอนหลับพักผ่อน จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ ได้ยินเสียงดังสนั่นจากเครนที่ตกลงมาใส่หลังคารถไฟ ก่อนที่หัวรถจักรจะดึงสายสลิงของเครน จนส่งผลให้ตู้รถไฟหลุดกระเด็นออกจากรางด้านคนงานก่อสร้างในจุดเกิดเหตุให้ข้อมูลเลยครับว่าเครนที่ใช้สำหรับก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เกิดหักและล่วงลงมาด้านล่าง เป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟแล่นมาพอดีทำให้ตู้รถไฟตู้ที่สองและสามเกี่ยวเข้ากับเครนจนล่วงตกราง ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งระดมกำลังช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่ยังติดค้างอยู่ภายในตู้โดยสาร รวมถึงสามารถช่วยเหลือเด็กและลำเลียงส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บได้สำเร็จ ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า ตนได้รับรายงานจากรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและอธิบดีกรมรางได้รายงานเบื้องต้นว่าอยู่ระหว่างการเดินทางไปที่เกิดเหตุขณะเดียวกันได้ให้ทางด้านของกระทรวงคมนาคมประสานไปยังกระทรวงแรงงานว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ใช้แรงงานหรือไม่หากเป็นผู้ใช้แรงงานจะประสานสำนักงานประกันสังคมดำเนินการเรื่องเงินกองทุนทดแทนเพื่อเยียวยาให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนายพิพัฒน์ระบุว่ารักษาการผู้ว่ารฟท.และอธิบดีกรมรางยังคงอยู่ระหว่างการเดินทางเข้าพื้นที่จึงขอรอให้เข้าพื้นที่ก่อนเพื่อให้รายงานความคืบหน้าให้ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่เบื้องต้นขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเมื่อถามว่ามีผู้บาดเจ็บยังติดอยู่ในรถไฟมากเท่าไหร่นายพิพัฒน์กล่าวว่าขณะนี้เท่าที่ได้รับรายงานคือบาดเจ็บยี่สิบราย